ก็ลองคิดดูนะครับผมว่า ควรจะเล่นไหมหรือยังไงก็แล้วแต่คุณ นะครับเรื่องการงัดบ้านแล้วก็มีอัปเดต detail อื่นๆคือ tier B เป็นต้นไปจะอยู่นอกเมือง tier A เขาก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับพวกคุณ มันจะมี ยาเป็นของพวกคุณเองเลยยาเป็นของ tier พวกคุณเอง มันก็จะมี tier ของคุณเนี่ยแหละที่สามารถขายได้เพราะฉะนั้นตัดเรื่องการโดนปล้นตัดเรื่องการโดนแย่งขายไปได้เลย มันก็จะมีแต่พวกคุณชนกันเองแล้ว ไปคุยเลยแล้วกัน
อีกแป๊บหนึ่งไหมนะ สามแก๊ง
เขาถ้าเกิดว่าเขามาเขาน่าจะมานานแล้วแหละเขาน่าจะไม่อยู่ด้วยมั้ง นี่แก๊งอะไรอ่ะ
ด้านหลังที่เพิ่งมาแก๊งนะครับ CDG
พอดีผมมีทางเลือกจะ ให้พวกคุณช่วยกันคิดเพราะว่ามันเป็น tier ของพวกคุณเองนะ นอกเหนือจากบ้านที่พวกคุณจะได้เล่นแล้วอะ ผมอยากจะ จัด แต่ไม่ใช่ ranking นะบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่ ranking แต่มันจะคล้ายๆกันแต่เป็นโหมดเก็บคะแนน เพื่อให้พวกคุณได้ลองเล่นลองเข้าถึง เหมือนเดิมคอนเซปต์เหมือนเดิม อาวุธ ไม่หายพวกคุณได้สนุกพวกคุณได้ฝึกทักษะ อยู่ใน limit ที่พวกคุณสนุกได้เต็มที่นอกเหนือจากการที่คุณจะไปเล่นบ้านในโหมด story ทุกอย่างคล้ายๆ ranking บางแก๊งอาจจะยังไม่เคยเล่น จะเป็นการเก็บคะแนนเพื่อ วางแผน ใช้ของคุณจะ save ของก็ได้หรือคุณจะอะไรก็ได้แค่ให้คุณได้ร่วมสนุกกันแต่ ทุกแก๊งที่เข้าร่วม ทุกแก๊งที่เข้าร่วม อย่างน้อยๆ ผมมีให้แก๊งละล้าน ผมให้เลยเพราะว่าผมอยากจะผลักดัน TLC ขึ้นมา B เหมือนกัน ผมต้องการภาพที่ให้พวกคุณเล่นสนุกกัน ส่วนของรางวัลอย่างอื่นอ่ะ1 2 3เดี๋ยวเราค่อยบอกอีกที ถ้าหากพวกคุณสนใจ แต่คุณต้องคิดดีๆนะคำตอบของพวกคุณเนี่ย มันมีผลต่อการเล่นบ้านพอสมควร ถ้าอยากสนุก ผมจัดให้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก็บไว้ save fight บ้าน ก็แล้วแต่พวกคุณ
ถามได้ไหมคะนะว่ามันช่วงไหน
มันประมาณช่วงไหน2 เดือนครั้งครับ2 เดือนครั้ง
ครั้งแรกที่จะจัดช่วงไหนคะนะ
เมษาใช่ป่ะโจ
อะไรนะครับ
ต้นเดือนเมษา
ใช่ใช่
ใช่ครับต้นเดือนเมษาครับ
ใช่ใช่
เข้าร่วมผมอัดพวกคุณเลยแก๊งละล้าน เข้าร่วมคุณก็ได้แล้ว เพราะว่าผมต้องการให้พวกคุณน่ะ ได้ลองเล่น ได้อันนี้คือพูดจริงๆเลยนะว่าพวกคุณน่ะ หลายๆแก๊งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ลองที่จะร่วมสนุกกันเลย
2 นาทีนะ
เพราะฉะนั้นน่ะผมจัดให้แบบมี limit คือ เล่นได้เต็มที่มันจบอยู่ในแค่นี้
ผมไม่ไหวแล้ว
มันจบอยู่ในสิ่งที่ผมจัดไม่มีเรื่องต่อไม่มีอะไรทั้งนั้น ซึ่งมันผ่านมาได้ด้วยดีมาตลอดและมันก็เคยเป็นไฮไลท์ แต่ผมอยากจะให้มันกลับมาอีกครั้งเพราะ หลายๆแก๊งไม่เคยได้เล่นและเขาก็ต้องการ ที่จะลองเล่นแต่เขาไม่มีโอกาสได้เล่นอ่ะ ผมเลยจัดให้พวกคุณใน tier B คร่าวๆก็คือเดี๋ยวผมจะขอของสนับสนุนจาก นายก ก็อาจจะเป็น power shot อาจจะเสริม power shot ลงไปให้พวกคุณ แต่ผมก็ รับปากเรื่องจำนวนไม่ได้เพราะมันก็ต้องไม่เวอร์เกินต้องขอประเมินอีกทีเพราะฉะนั้นพวกคุณต้องคิดแล้วนอกเหนือจากบ้านที่พวกคุณจะได้ ไฟท์กันอะ2 เดือนครั้ง คุณก็จะต้องมาเก็บแต้ม เพื่อเอาของรางวัล ไม่มีตกรอบไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่เก็บแต้มไปเรื่อยๆ คิดดีๆนะ ผมจะให้พวกคุณโหวต ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมขอเสียง เหมือนเดิม มีใครงงอะไรไหม เล่นเหมือนแรงกิ้ง แต่ได้ทุกแก๊งเบสคือล้านหนึ่ง ถ้าอยากฝึกไฟจริง ถ้าอยากลองใช้ของ ผมจัดให้เลย เดี๋ยวผมขอคำตอบนะครับปรึกษาแยกตามแก๊งได้เลยครับ
โหล เพื่อน
ว่าไง
กูคุยกับโจแล้วแก๊งละล้านมันเยอะเกิน
เออนะครับ
ไม่มึง
เอ้ยสมมติว่า
ฮะ
tier สองเราขึ้นไป tier หนึ่งนี่
มึงคุยกับเขาก่อน
เราต้องออกจาก ไอ้ที่น้าบอกไหมครับหรือว่าลงแค่29คน
คือใช่ครับถ้าเกิดว่าขึ้นไป tier หนึ่ง
ก็คือต้องออกไปเลยใช่ไหมครับ
ก็คือการถอนตัว
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าก่อนจะถึงวันที่แบบมีที่จะแบบว่าจัดกันเนี่ยคือ
ก็ อ๋อตอนนี้
สามารถขึ้นขึ้นลงลง
ไม่มีปัญหาได้ครับ
อ๋อได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
แต่ถ้าตอนที่จะเล่นอ่ะคุณต้องอยู่ใน tier 2ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ศิลา
รู้แล้วรู้แล้ว
นะ
รู้แล้ว เชื่อกูเหอะรอบนี้ต้องทุ่ม
ไม่กูเข้าใจว่าทุ่มแต่ว่าที่คุยกับโจเมื่อกี้เดี๋ยวมันมีวอตมิวสิกอะไรอีกเยอะแยะมากมายแล้วของที่เราต้องสต็อกใหม่อีก กูเลยมองว่า แก๊งละ 500,000 แล้วเราไปสมทบเป็นของอย่างอื่นดีกว่าให้
500,000ได้อยู่
นาคุณ แล้วกูแคส
อาจารย์โจคะ
ว่าไงครับ
วันเทียเนี่ยค่ะที่ประกาศเรียกเขามาคือจำนวนคนเขาอ่ะตกไป tier C แล้วอ่ะ แต่ทางเรายังไม่ได้อัปเดตว่าจำนวนคนเขามันต่ำกว่า20
อ๋อไม่เป็นไรครับให้เขายืนฟังเลยก็ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดเขาจะไปเลยได้ไหม
ถ้าเขาจะไปก็ไปได้เลยครับ
มาแป๊บนึงนะครับ
ไม่มีปัญหาหรอก อีก2 เดือน ไปถึงเมษา เดี๋ยวพอบ้านเข้านะเว้ยเราจะมีเงินหมุนอีก
เรามาคุยก่อนนะ
เริ่มต้นก็น่าจะอีกประมาณที่คิดไว้เลยนะ50-60 ล้าน ยังไงก็อยู่เชื่อกูดิ
ไม่ใช่หรอกนะไอ1 ล้านถ้าเป็นตอนนี้11 คนไอ11 แก๊งอะได้อยู่แต่ถ้าตอนที่เราจะเริ่มจัดแล้วมันมีแก๊งที่ อย่างตอนนี้ใช่ไหมที่รอขึ้นมาเนี่ย จะมีแน่ๆละเรียลไทม์ คิวออควีน
นะครับ
ที่น่าจะมีสิทธิ์ขึ้น
ครับ
ว่าไงครับ
ต้องตัดสินใจตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยใช้เวลาเลยครับผมใช้เวลาคุยได้เลยครับ
นะครับอันนี้กิจกรรมเริ่มต้นเดือนเมษาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะบอกไว้ก่อนคือข้อดีมันคือ พวกคุณได้สนุก ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า มันเสียของไปเปล่าประโยชน์ก็อันนี้แล้วแต่จริงๆครับเพราะว่าผมแค่ประเคนความสนุกให้พวกคุณ
ที่เมื่อวานอะไปที่เมื่อวานอะ
พี่เราไป
ข้างในเนี่ย ขอใช้พื้นที่ข้างในแล้วครับมา
กรรมดีให้จมูกแดง
คุยกันได้เต็มที่เลยนะครับผมแยกตามมุมได้เลยครับ แยกตามมุมได้เลยครับ
เมื่อกี้ ว่าไงนะอาจารย์
ไม่เป็นไรก็นั่นแหละ ไม่ใช่หรอกถ้า1 ล้านใช่ไหม เราไหว11แก๊งเนี่ยไหวแต่ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดมันมีแก๊งเนี่ยอย่างเช่น Real Time Real Time QR Queen เนี่ยที่กำลังจะ ขึ้นมาเป็นเทียB เนี่ย มากกว่า11ไง
หนูเหรอ นี่ถาม คุณลุงข้างหน้าเลย
เล่นครับ
คือเราไหวถามว่าไหวไหมไหว
ของฝั่งนาการเล่นนะครับ
ครับนาการเล่นครับ
เรียนแล้ว
ถ้าถามว่าไหวไหมมันก็ได้แหละแต่ว่า มันต้อง
เดี๋ยวค่อยคุย
ไม่คือคิดว่าก็อยากให้500,000แล้วสมทบเป็นของเป็นเทนให้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่าไหม
เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟัง
มีใครพร้อมให้คำตอบแล้วบอกได้เลยนะครับ
มิดไมเล่นครับ
มิดไม บีจีว่าไง
อยากถามตรงเรื่อง เก็บคะแนนนะครับนะเราเอาเก็บคะแนนแล้วเอาคะแนนไปทำอะไรครับ
ก็คือเอาง่ายๆเลยครับผม เก็บคะแนนนะเพื่อให้เกิดความ balance ขึ้นว่าถ้าเกิดสมมุติคุณ ยิ่งจัดการกับแก๊งได้มากเท่าไหร่คุณก็มีคะแนนนำชาวบ้านเขาถึงคุณจะแพ้รอบสองรอบ โหมดเก็บคะแนนเนี่ยคุณมีสิทธิ์ขึ้นเป็นที่หนึ่งได้ครับ ได้ของรางวัลเพิ่มขึ้น1 2 3
อ๋ออันนี้เกี่ยวกับบ้านไหมครับนะ
ไม่เกี่ยวครับ
โอเคครับ
มันเป็นความสนุกเพิ่มเติมครับ
อ๋อคือว่าแยกกันจากบ้าน
เทียบีป่ะ
ใช่ครับผม
ranking tier B
เข้าใจแล้วครับ
ฟิลเฟสเลยใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับถูกครับ
ปนแท็กเหมือนเดิมไหมครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีครับผมแต่ว่าขอคะแนนเสียงก่อน
กิจกรรมไว้ก่อน
โอเคครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวว่าถือเหี้ยอะไร
ลงไหม
อ่อนไอ้เหี้ย
เล่นไลน์เล่นครับ
ค่อย
BG เล่นครับ
CDG เข้าร่วมด้วยครับ CDG เข้าร่วมด้วยครับ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้คนจดครับ
ครับตอนนี้มี นากาซากิ
เมิร์ฟจะเรียน
มิดไมล์ CDG แบดการ์แล้วก็เลดไลน์ครับ
เมอร์เซเลสเล่นด้วยครับ
เมอร์ซิเลส
เออนะครับ
ครับผม
เออระยะเวลาการเล่นนี่2 เดือนต่อครั้งนะเล่นนานไหมครับ เป็นกี่วันครับ
เดี๋ยวเราจะบอก detail อีกทีครับผม
รายละเอียดนะมาทีหลังเนาะ
ใช่แต่ว่า วันหนึ่งอ่ะไม่นานครับวันหนึ่งไม่นานวันหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงประมาณนึงครับ
ใช่ 2ทุ่มถึงประมาณ
น่าประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะ
2 ทุ่มถึง 5 ทุ่มประมาณนี้
ใช่ครับผม
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไฟร่วงหมดก็ <laughs> ไม่น่าจะเสียของเยอะครับมันอยู่ที่วิธีการเล่นจะได้ฝึกให้พวกคุณแบบเล่นเป็นเหมือนแก๊งหัวขัวที่เขาเคยเล่นมาก่อนแล้ว
เออวีเล่นครับ
วิลลี่เล่นครับ
ครับผม
เล่นนะ
ก็คือเล่นทุกแก๊ง
อาเธอร์เล่นครับ
อะไรนะครับพ่อหนุ่ม
อาเธอร์เล่นด้วยครับ
โอเคครับ ถ้าเกิดว่าเล่นทุกแก๊งผมก็จะบอกข้อเสนออีกเรื่องหนึ่งนะครับผมบ้านของแรงหนึ่ง มันยังคงอยู่และมันก็ยังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นก็ อันดับหนึ่งเท่านั้น ที่ได้ใช้บ้าน แต่ว่าบ้านจะไม่ได้เหมือนกับบ้านที่พวกคุณจะต้องสู้เพื่อแย่งชิงนะครับ มันมีแค่ตู้
เหลือแก๊งเดียวครับนะ PC BC เล่นไหมครับ
BC ไม่เข้าร่วมครับ
โอเคครับ
เพราะว่า BC กำลังมีแผนที่จะขึ้น tier 1ครับ
โอเคครับ ก็จะมีแค่นี้ บ้าน อันนั้นคือ มันเป็นเหมือนกับว่าตู้เลเบลนั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณได้ อันดับหนึ่งคุณก็ได้ไปครองคุณก็มีบ้านล็อกประตูได้ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวคู่กันได้ เต็มที่ตามสบายแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกพวกคุณคือผมจะผลักดัน tier B กับ C ป่าวะ C ไม่ใช่อันดับหนึ่งใช่ป่ะ
C ล่าง
สี่คือสาม
ผมจะให้พวกคุณผมจะโยนพวกคุณออกไปงัดร้านข้างนอกเมือง นะครับผมเดี๋ยวผมจะแบ่งโซนเลยคือในเมือง ให้แรงหนึ่งมันฆ่ากันไป ส่วนนอกเมือง ผมยกให้พวกคุณ อันนี้ผ่านการปรึกษาหลังบ้านเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเพื่อให้พวกคุณ กล้าที่จะงัดกันเองมากขึ้นได้เล่นมากขึ้น ผมกันให้แต่ก็หวังว่า คุณจะคว้าความสนุกจากตรงนี้ เพราะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปชนแก๊งใหญ่เลยโอกาสมันน้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเอง คุณน่าจะได้เล่นมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมไปไฟท์มาผมไปขอให้พวกคุณได้เล่นกัน ก็ ก็ลองคิดดูนะครับผมว่า ควรจะเล่นไหมหรือยังไงก็แล้วแต่คุณ นะครับเรื่องการงัดบ้านแล้วก็มีอัปเดต detail อื่นๆคือ tier B เป็นต้นไปจะอยู่นอกเมือง tier A เขาก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับพวกคุณ แล้วรวมไปถึง ในอนาคตอันใกล้นี้ถ้าเกิดว่า แยกโซนสำเร็จ มันจะมี ยาเป็นของพวกคุณเองเลยยาเป็นของ tier พวกคุณเอง มันก็จะมี tier ของคุณเนี่ยแหละที่สามารถขายได้เพราะฉะนั้นตัดเรื่องการโดนปล้นตัดเรื่องการโดนแย่งขายไปได้เลย มันก็จะมีแต่พวกคุณชนกันเองแล้ว โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ ครับผม
ตามนี้แหละครับวันนี้คุยกันเท่านี้แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะ แล้วก็เรื่อง ถ้ามีปัญหา แนะนำนะครับปรึกษาเลยนะครับผมไม่ต้องใช้ความคิดตัวเองเข้ามาคุยได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องนู้นเรื่องนี้คือผมไม่ได้ จะละเลยแก๊งเล็กๆนะผมก็คิดตลอดแหละแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจผมนิดนึงว่า มันต้องไม่เหลื่อมล้ำกันมันต้อง balance ที่สุด เพราะฉะนั้นอันเนี้ย ผมถือว่าผมให้ทางเลือกพวกคุณแล้ว ลองร่วมสนุกกันดูนะครับผม เวลามีมากนะแล้วก็อย่าลืมนะครับบ้านผมย้ำอีกครั้งเลย บ้านที่ กำลังจะทดสอบและจะตามหลังทดสอบมาเนี่ย มันจะทำให้พวกคุณ อยู่ได้สบายมากขึ้นผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คือ 80% 80% เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องผลักดันตัวเองขึ้นไป แย่งชิงกันแล้ว อันนี้คือข้อแนะนำจากผมเพราะ ใน tier หนึ่ง tier บนสุดผมไม่มีอะไรต้องพูดกับเขาแล้วเขาพร้อมตลอดเวลาแต่ผมต้องเตรียมความพร้อมให้ผู้คุณกับ tier C ผลักดันตัวเองขึ้นมา แล้วเรามาลองดูกันว่า คุ้มหรือไม่คุ้ม พวกคุณอยากอยู่สบายพวกคุณก็ต้องคว้ามันด้วยตัวเอง วันนี้จบเท่านี้แล้วครับขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากครับผม
ครับ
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 เดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับ
แพท โอเค
เย็น
ไปสวัสดีอ่ะ